ภาค สี่ แล้วนะครับกับแอนิเมชันเรือธงของค่าย Universal และ Illumination ที่พร้อมมามอบเสียงหัวเราะให้ทุกคนอีกครั้งนะครับ และมีแผนทำต่อยาวๆกับแฟรนไชส์นี้ Despicable Me สี่ มิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัด สี่
I know you love your dada. Go on, say it. Dada. Dada.
Yes, of course he loves you. He just he just doesn't show it on his face or with his body language. Right, Gru Junior? Come on.
เป็นแอนิเมชันที่จำเจซ้ำซากไร้ความแปลกใหม่ แต่มันกลับคงไว้ซึ่งความบันเทิง ดูแล้วยิ้มตลอดเวลาเลยครับ ดูเพลินไม่มีติดขัด เต็มไปด้วยความลื่นไหลไหลลื่นตลอดการดำเนินเรื่อง แม้จะยังนำเสนอสิ่งเดิมๆก็ตามนะครับ แต่จังหวะของภาคนี้เนี่ยบอกตามตรง คุ้นเคยเอามากๆ เหมือนย้อนไปดูช่วงภาคสอง ภาคหนึ่งนะครับ ประมาณสองภาคแรกเลยนะครับ แต่ภาคนี้เนี่ยสาเหตุที่มันสนุกเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยครับ มุกครับ แล้วก็การ service ในสิ่งที่แฟนๆเนี่ยอยากจะเห็น โดยจะเห็นได้ชัดครับจากตัวละครเก่าๆภาคก่อนๆรวมไปถึงภาคแยกก็มาร่วมแจมในภาคนี้ด้วยนะครับ ทำให้คนที่เป็นแฟนเดนตายของมินเนี่ยนและกรูเนี่ยถึงกับอมยิ้มไปตามๆกัน และอีกอย่างที่ขอชื่นชมคือมันสามารถถ่ายทอดเสน่ห์และคงเอกลักษณ์ของแฟรนไชส์นี้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ประคองจนมาถึงภาคที่สี่ได้ ถือว่าไม่ธรรมดามากๆครับ ต่อให้มันมีภาคต่อเยอะๆเนี่ยผมว่าก็คงไม่เบื่อกับอะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าใครสายเสพเนื้อหาแล้วก็คงไม่ชอบแน่ๆ แต่เชื่อเถอะครับกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้าใจอยู่แล้วครับว่าแฟรนไชส์นี้เนี่ยเขานำเสนออะไร จุดขายของเขาคือตรงไหน เราคงมาดูเพื่อความบันเทิง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กันอยู่แล้ว อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คงมาเพื่อจับผิดนะ ซึ่งผมก็จะรีวิวแบบกลางๆมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยจะขอตินิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเอาเข้าจริงเนี่ยผมเองก็ดูเพื่อความบันเทิงครับ ถอดสมองทิ้งแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เพื่อความเป็นกลางนั้นในเรื่องของบทเนี่ยไม่มีอะไรใหม่ ยังคงวนเวียนกับจุดเดิมๆครับ ตัวร้ายแนวเดิมๆที่ยิ่งมีภาคต่อมิติก็ยิ่งบางลง การดีไซน์ก็ยิ่งดูจะลวกๆนะครับ แต่มันดันสามารถตอบสนองกับคนดูได้ทุกเพศทุกวัยไปในทางที่ถือว่าดีเลยละกันนะ มันมองไปทั้งความฮาเสียงหัวเราะความประทับใจ ความจืดชืดเฉยๆและความน่าจดจำ แม้ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยผมแทบจะจำอะไรไม่ได้เลยก็ตามนะ หลังออกมาจากดูหนังเรื่องนี้จบอะครับ คือเหมือนดูคลายเครียดอะแล้วก็ทิ้งมันไปพร้อมกับความเครียดที่ ดูนะตอนนั้นเลยอะว่าแต่สรุปผมตินิดเดียวเองนะ เออ จริงๆนะ ไอ้ที่ผมพูดมานี่คือผมติด ติแบบนิดเดียวจริงๆ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ติมากเลยครับ เพราะว่า ผมก็บอกอยู่ว่าถอดสมองเหมือนกัน เลยไม่ได้หาจุดสังเกตอะไรมาก รู้แค่ว่ามันเป็นความจำเจที่ยังทำงานกับคนดูได้ดีเยี่ยมแค่นั้นเอง ทีนี้มาที่ตัวละครกันบ้างครับ ภาคนี้เนี่ยมีการสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมา และแน่นอนครับ ตัวร้ายจะมีมาใหม่ในทุกๆภาค อย่างที่บอกครับ ตัวร้ายภาคนี้เนี่ยมันจืดกว่าภาคที่แล้วมากครับ ทั้งเป้าหมาย ทั้งการออกแบบที่ดูจะจืดๆไปหน่อย รวมไปถึงนิสัยที่เหมือนเอาตัวร้ายภาคสามนะครับ รวมถึงสามภาคก่อนเนี่ย มายำรวมกันและที่สำคัญทักษะ skill ต่างๆ มันดูอ่อนมากๆ ขนาดปมด้อยของมันเนี่ยยังดูอ่อนเลยครับ แถมมิติก็เบามาก เสน่ห์ก็แทบไม่มี จนไร้ความน่าจดจำเลย น้ำหนักตัวละครทุกตัวเองก็เหมือนจะเบาลงด้วย airtime บางตัวละครคือแทบลืมไปเลยครับว่าเคยมีอยู่ ส่วนตัวละครที่เด่นและควรน่าจดจำอย่างกรูจูเนียร์เนี่ยลูกของกรูกับลูซี่เองเนี่ยก็ดันทำออกมาได้แบบพยายามแย่งซีนนะ แต่มันเด่นไม่พอดิ พอดีว่ามินเนี่ยนมันเด่นกว่าครับ ด้วยน้ำหนักของหนังด้วยแหละ ที่เทให้ตัวละครอื่นๆ มันดูน้อยด้วยแหละ เลยเข้าใจได้ครับ ส่วนเนื้อหาของหนังภาคนี้ ที่คนส่วนใหญ่บอกว่าช่วงมันเป็นช่วงที่ มีจืดๆก็เยอะ แต่ดันดูแล้วอมยิ้มเนี่ยหนึ่งในนั้นคือผมเองก็ คิดแบบเดียวกับที่เขาพูดนั่นแหละ คือเนื้อหาที่ภาคนี้เน้นเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวกูนี่แหละ มันมีช่วงที่อ่ะทั้งสนุกจริงๆ กับช่วงที่จืดชิบหายแต่ดูแล้วยิ้มอยู่เหมือนกัน ซึ่งเขานำเสนอประเด็นตรงครอบครัวกูได้เชยและเฉยมากๆ แต่มันก็ย่อยง่ายสบายๆกับพล็อตสูตรสำเร็จแบบนี้ อีกอย่างครับภาคนี้เนี่ยเดินเรื่องได้ไวมากครับ โดยเฉพาะช่วงท้ายเนี่ยเขารีบเกินไปเหมือนเขาเทน้ำหนักไปที่ประเด็นความเป็นอยู่ของครอบครัวกู มากไปจนทำให้ช่วงท้ายเนี่ยดูรีบร้อนเอามากๆ ทำให้จังหวะบางช่วงของหนังเนี่ยดูไม่เต็มอิ่มและจับประเด็นไม่ทัน แม้เส้นเรื่องมันจะเด่นชัดก็ตามที แต่ทีนี้ครับตัวละครมินเนี่ยนเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะตัวละครของมินเนี่ยนเองก็ยังถือว่าตอบสนองกับคนดูได้ดีเหมือนเดิม แถมพยายามเพิ่มบทให้เยอะด้วยครับ พร้อมแซวแซะหนังฮีโร่เรื่องต่างๆ ให้คนดูได้ฮาในฉบับมินเนี่ยนด้วย และนำเสนอได้ดีไงครับ มอบความบันเทิงได้ดีสุดๆในส่วนของตรงนี้ ส่วนงานสร้างภาคนี้ครับ แน่นอนครับเทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้น สเกลงานภาพเลยสวยขึ้นมากครับ เนียนตาขึ้น เก็บรายละเอียดดี การลงสีลงแสงยอดเยี่ยมมากครับ ส่วนเรื่องเสียงเนี่ยผมเป็นคนที่ติดภาคไทยในแฟรนไชส์นี้อยู่แล้ว เพราะงั้นนะครับเลยดูแค่พากย์ไทยเท่านั้น บอกเลยว่าพากย์ไทยงานดีเหมือนเดิมครับ เสียงคุ้นเคยทุกคนยกเว้นกรู เสียงพากย์ไทยยังคงดีงาม แม้ว่าจะมีความรู้สึกแปลกๆตรงที่โมโนโทนเสียงพากย์ไทยตัวละครตัวร้ายในบางซีน ดูหลุดโทนไปนิดนะ แล้วก็รู้สึกว่าฮา ตรงร้องเพลงหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีความพยายามที่จะมีสำเนียงแปลกๆเข้ามานะครับ แต่มันก็ไม่ได้ลดทอนอรรถรสของหนังลงเลยนะ ยิ่งเสียงพากย์ไทยมินเนี่ยนยิ่งดีนะครับ โดยเฉพาะซีนท้ายเนี่ย สุดฮามากนะครับ พากย์ไทยคือพากย์เข้ามาก แต่ที่ผมเสียดายเลยคือตัวละครกรูครับน้าจูนไม่ได้มาพากย์ แต่ก็ไม่ได้ติดขัดมาก เพราะว่าคนที่มาพากย์แทนก็โมโนโทนเสียงเข้ากับกรูและมีเสียงคล้ายน้าจูนบ้างนะครับในบาง acting ของตัวละคร แม้ว่าพากย์ไทยของกรูจะไม่ได้เหมือนเดิม แต่ก็ยังคงสนุกอยู่ ถึงบางครั้งมันจะยังไม่ถึงขั้นพากย์ได้ดี เท่ากับน้าจูนก็ตาม แต่โทนเสียงนี่แหละ คือกรูมาทดแทนน้าจูนได้อยู่นะครับ ถือว่ามาทดแทนน้าจูนที่พากย์เสียงกรูได้อยู่ ส่วนเสียงเพลงครับแน่นอนเพลงคุ้นหูกันอย่างดี ไม่ว่าจะเพลงติดชาร์ตเพลงเกาหลี จากวง เคป๊อปชื่อดังใส่มาจัดเต็มสุดเหวี่ยงแต่บางเพลงมันก็ใส่มาผิดจังหวะ บางจังหวะก็ไม่เข้ากับซีนนั้น ขัดบรรยากาศสุดๆ ตอนนั้นรู้สึกแปลงๆมากครับในใจคิดเลยว่าทำไมเลือกเพลงนี้มาใส่ในจังหวะซีนนี้กัน มันไม่เข้ากับบรรยากาศเลย กลับกันครับเท่าเพลงนี้เนี่ยที่ใช้ผิดบรรยากาศเนี่ยผิดจังหวะเนี่ยมาใส่ในบางซีนหรือซีนบางซีนที่มันดูดูเข้าเข้ามากกว่า มันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ แต่เอาเถอะครับเข้าใจได้ครับ คงหาจังหวะเข้าเพลงไม่ค่อยได้แหละมั้ง ส่วนใครจะไปดูก็แนะนำครับ พากย์ไทยก็ดี ต้นฉบับก็โดน แต่ผมยังไม่เคยแตะต้นฉบับนะครับ ใครชอบแบบไหนเต็มที่เลยครับ ส่วนตัวชอบพากย์ไทยแฟรนไชส์นี้มาก เลยดูแต่พากย์ไทยครับ ก็สามารถไปดูกันในโรงภาพยนตร์กันได้นะครับ เข้าโรงแล้วด้วย นี่ถือเป็นแอนิเมชันอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่ถ่ายทอดมาถึงคนดูสื่อสารกับคนดูได้อย่างจริงใจตรงไปตรงมา ไปดูเถอะครับ สนุกแน่นอน แล้วก็คนที่คิดว่าชินเสียงน้าจูนเนี่ยพากย์กูนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เสียงนักพากย์ที่มาพากย์กรูเองก็เสียงคล้ายน้าจูนครับ ใครที่ชินกับเสียงน้าจูนเนี่ยอาจจะปรับตัวง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าโทนเสียงของคนที่มาพากย์กรูตัวคนใหม่เนี่ยคล้ายกันนิดๆนะครับ ในเรื่องของโทนเสียง แค่คุณอาจจะรู้สึกว่าความเป็นกรูอาจจะลดลงไปนิดนึง และบอกเลยว่า อาจจะปรับตัวกับนิสัยและเสียงของกรูได้ยากนิดหนึ่งแต่ในเรื่องของความเคยชินเราอาจจะปรับได้ทันนะครับ และหนังเรื่องนี้ ฉันแย่งเพลงแกตอนมสามเต็มสิบเมกามินเนียนเต็มสิบ คะแนนก็ หกจุดหนึ่ง เต็มสิบครับ ส่วนใครฟังมาถึงจุดๆนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับดูหนังให้สนุกนะครับผม Adios
มิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัดสี่
นี่ของหนูบริตนี่
หนูบอกว่าตัวเองชื่อบริตนี่ไม่ได้ พวกนั้นก็โกหกสิคะ
ทำไมหนูไม่เอาอย่างพี่อีดิทเขาบ้างนะพี่เขาโกหกออกบ่อยอะ
หนูไม่เคย
เนี่ยเห็นไหมพี่เขาโกหกเนี่ยดูโกหกเนียนด้วยขอชมเลย
สี่กรกฎาคมในโรงภาพยนตร์